บ่อยไหมครับเนี่ย
นั่นมาบอกว่าบ่อยบ่อยบ่อย
มาบ่อยบอกว่ามาบ่อยมาบ่อย
มาทุกวันเฮ้ยไม่ใช่
แล้วชอบอะไรเป็นพิเศษครับที่ตลาดนี้
ฟักทองเผือกมันกล้วยอร่อยอร่อยทั้งนี้เลยค่ะ แวะแวะแวะเลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ เสือหลงตลาดด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในกัน โทษนะครับอันนี้มาเที่ยวทุกอาทิตย์ไหม
เอามาขายของ
อ๋อขายอยู่ข้างในใช่ไหมครับเป็นร้านอะไรครับ
ไม่
ขายน้ำค่ะ
ขายน้ำกี่ชิ้นครับวันนี้
เราจะ
อ๋อวันนี้10 ชิ้นนะครับโอเคครับเรียบร้อย10 ชิ้นนะครับขอบคุณมากนะครับ งั้นเราเดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ หางหมูสตรอเบอรี่
ลิ้นจี่
สตรอเบอรี่
เฮ้ยเห็นไหม
ใช่ป่ะ
แม่ค้ามองหน้าเลย
ลิ้นจี่เหรอ
ผม
สตรอเบอรี่นี่มาจากไหนครับ
มาจากสะเมิงบ่อแก้ว
สะเมิงเชียงใหม่ บ้านอยู่ที่นั่นเหรอครับ
ศพ
แม่ค้าบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่มหาชัยค่ะ
โอ้ไปเอาสตรอเบอรี่ถึงเชียงใหม่เลยแล้วก็มาขายชลบุรีเฮ้ยสุดยอดเลย
อืมนาย อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือยังไง
พี่ก็ว่าไปใครเขาจะขี่ขึ้นไปเขาก็มีจุดลับเลย
เอาก็
อร่อยนะคะ
เออ
อะไรครับ กุ้งแช่นี่รับมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่อ๋อกุนเชียงของน้าอบเองค่ะ
อ๋อทำเองด้วย
รับมาค่ะ สตรอเบอรี่รับนะคะ
สตรอเบอรี่ลำด้วย
รับ รับมาไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
นึกว่าลำ ลำนี่แปลว่าอะไรนะ
โอเคครับตรงนี้จะเป็น
เอา
นี่ไงนี่
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
160
160แล้วเป็นถ้วยแบบนี้ครับ
40ค่ะ
ก็คือหั่นให้ด้วย
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะแบบก็กินลูกค้าก็จะกินที่มือแม่ค้า
แล้วก็อันนี้คือกุนเชียงเราทำเอง
ใช่กุนเชียงน้าหนูทำเอง
แล้วมีคนสั่งแบบออนไลน์อะไรไหม
มีค่ะก็สั่งก็
หรอ อ๋อคือขายออนไลน์ด้วย
ขายลงในแบบว่าพวก
ขายออนไลน์ด้วยสตรอเบอรี่ก็ส่งออนไลน์ได้
ถ้าส่งไปน่าจะเน่าแล้ว
ส่งได้ส่งได้ ไม่คุ้มค่าส่ง
<laughs> ก็คือต้องรีบสั่งรีบส่งไงรีบสั่งรีบส่งเราต้องรีบกิน
ค่าเสียดาย
น่าจะแบบว่าไม่คุ้มไม่คุ้มกับ
อ๋อครับ
ของลูกค้า
ครับ
ชิมไหมอันนี้คือ
เอามาเที่ยวด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้คือสัตว์เลี้ยงเหรอพี่
โอ้ยสุดยอดเลย สัตว์เลี้ยงหลับด้วย
สัตว์ไว้ แกก็ขี้เกียจเนาะนี่
หลับอย่างเดียวเลย
โอ้ยแบบนี้ก็มีเหรอ
เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
ตัว
เอา
ไอ้เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับมาเที่ยวตลาดบ่อยไหมครับเนี่ย
นั่นมาบอกว่าบ่อยบ่อยบ่อย
มาบ่อยบอกว่ามาบ่อยมาบ่อย
มาทุกวันเฮ้ยไม่ใช่
แล้วชอบอะไรเป็นพิเศษครับที่ตลาดนี้
ชอบอะไร
ชอบอะไร พูดนะชอบอะไร
เออดีเนาะเราคุยกับเขารู้เรื่องด้วย
อ๋อ ชอบกินผลไม้โอเค แล้วจะกลับกี่โมงครับเนี่ย อ๋อไม่สนใจหลับดีกว่าโอ้ อย่ามายุ่ง
อันนี้เลี้ยงมานานยังครับพี่
9 ปีแล้วครับ
9 ปีแล้วเหรอ
เป็นสัตว์เลี้ยงคือติด รู้เรื่องด้วย
อ๋อจะไปจะกินสะเดาแล้วเนี่ย
โอเค ปกติน้องกินอะไรครับเนื้อ
กินผักพวกนี้
อ๋อกินผักด้วย
อ๋อ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่สะเด้าแน่นอน
สะเดา
เขาชอบผักอะไรครับพี่
จะมา พ่นสลัด
โอ้
ผักสลัด
กินของดีด้วย
กิน
กินอะไรนะสลัด
สวิรัตนะพี่สวิรัต
มังสวิรัติ
มังสวิรัติอ๋อ
เป็นพวกผักสลัดเป็นพวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
โอ้น่ารักเชียว คุณรัก
หายากนะหาดูยากมากเลยเนาะ
คุณรักพ่อคุณคุณรักพ่อคุณมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ย
หาดูยากเนาะอย่างแบบนี้
โอ้ยรักมากเลย
ถามว่าเราก็ไม่กล้าเอาเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถือว่า หาดูยาก
เออเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ
เหมือนเขาจะหลับตลอดเลยอะโอเค
อืม
อีกัวน่า
โอ้ยโอ้ยอีกัวน่า
โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
เออ
bye bye ก่อนแล้ว
บายบาย
bye bye ก่อน
เอ้าเออโอเค
นั่น น่า bye bye ด้วย bye bye ด้วย
เอ้ยจริงเหรอถามจริง
จริงจริง bye bye
เอ้าเหรอฟังรู้เรื่องเหรอ
bye bye ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาจะล่วงเขาเลย
เอาเหรอ <laughs> โอ้ยนึกว่าแสนรู้
แน่นอน
ตายละ นะครับ
โอ้
ไปเลยนี่ นี่คือสัตว์เลี้ยงของเขา
นิ่งมากเลย
นิ่งมากเลย
แล้วเราจะไปไหน
โอ้ยไม่รู้ก็ไปตามเขานั่นแหละ
จะไปตามเขาทำไม
อ๋อเหรอ
ของเราทางนี้
เอาเอาเหรอโอเควันนี้ทำ
มาเยี่ยมชม
วันนี้เย็นแล้ว
ยินดีครับไปไม่พอขายครับ
วันนี้รู้สึก
ไม่พอขายโอ้โห
ไม่มีพลังเลยวันนี้
เหมือนเดิม
เหรอ
วันนี้ไม่
เอาไหม
วันนี้เต็มโอ้แม่วันนี้
วันนี้มี
เต็มร้อยครับพี่
เต็มร้อยเลย
เอ้า
ขอโทษด้วย
ทำไมไม่มี
เที่ยวที่แล้วผมก็จับเกลือไปยังไม่รวยเลยวันนี้ขออีกรอบนะครับ
ใช่ใช่กลับเกลือไป งวดนี้เนี่ยจับอีกที รวยแน่นอนครับพี่
โอเคครับขอให้ปังๆนะครับ
รวยแน่นอนน้องฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันครับ
โอเคครับครับผม
มหารวยก๋วยจั๊บน้ำข้นโบราณ ยังไงน้องฝากร้านไว้ด้วยกันครับ
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ไ
สาระมาเลยครับ
แม่
ง
ของหมดแล้วจะไปถ่ายทำไมนะ
โอ้โห
เขาขายอะไรอะร้านเนี้ยขายอะไร
ขายอะไรเนี่ย
ขายอะไร
เออขายอะไร
ขายอะไรเนี่ย
เขาเอามาหรือเปล่าตั้งร้านเพิ่งตั้งร้านหรือเปล่าเนี่ย
พี่เออเพิ่งตั้งร้านใช่ไหมเนี่ยหรือขายอะไรครับเนี่ยไม่เห็นมีของเลยอ๋อขายหมดขายดี
ขายหมดขายหมด
<laughs> หยอกหยอกหยอก
มาเร็วพี่ก็มา
มาไม่ผมมาช้า
วันนี้มาช้านะ
เออเลยมาช้า
วันนั้นเนี่ยวัน
ประมาณ 8 โมง8
มา 9 โมง
โมงพี่ก็ ขายหมดแล้วเออ
วันนี้10 โมง
วันนี้10 โมงพอดี
ก็เมื่อกี้ไปไหนมาไปช้อปปิ้งเหรอครับ
ไปช้อปปิ้งค่ะ
อ่าเห็นไหมเป็น
บาทจ้ะ
พ่อค้าด้วยแล้วก็ไปอุดหนุน
ต้อง
เพื่อนๆด้วย
อันนี้ปลาส้มใช่ไหม
ใช่
เออครับ
คือขายหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเดินเล่นเดินอะไร
เออ เออ
จำเล่าได้
โอเคขอบคุณมากครับผม
โอเคพี่ขอบคุณครับ
อ่ะ
จะบอกไม่อร่อยได้ไงเนี่ย
อร่อยไปหมด
อันวานหน่อยแล้ว
อร่อยไปหมดอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง เหลือแค่นี้พี่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ต้องอร่อยอยู่แล้ว
ยังไม่เคยกินเลยบอกผมอร่อยอีกแล้ว ต้องลอง
ก็เห็น ลูกค้ามาซื้อก็น่าอร่อยเนาะอร่อยไหมครับอันนี้ซื้อบ่อยไหมครับ
พี่เขายังถามว่าอร่อยหรือเปล่า
นี่ซื้อบ่อยไหมครับที่เนี้ย
พี่เขาเพิ่งซื้อครั้งแรกเลย
เพิ่งซื้อครั้งแรก <laughs> โอเคครับอร่อยครับอร่อย
ครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายไหมพี่
<laughs> ไม่
เอาไม่ใช่ใช่ไหมหยอกหยอกหยอก
มีครั้งต่อไปเนาะ
ต่อไปนะครับ
แล้วพี่เขาจะมา
โอเคครับ ปลาร้าปลาจอม
ซื้อทุกอาทิตย์แหละเพราะว่าผมนั่นไปแล้วป้ายยาไปแล้ว
ครับผม
ไปยาอ๋อ
ปลายา <laughs> อ๋อที่เขากลับมาเพราะว่าโดนปลายาไม่ใช่
เดี๋ยว เขาเพิ่งมา
ขายที่วัดสุทธาวาส2 วันนะครับวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับ
ครับ
เขาไม้แก้วหลังตึกนะครับวันพฤหัสตอนเย็นนะครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ส่วน วันอาทิตย์ก็ทุกวัน
วันอาทิตย์ที่หนองค้อ ที่เดิมครับ
ทุกวันที่เดิม
ครับ
ใต้ต้นไม้
ไปยืน ใต้ต้นอะไรเนี่ย
แต่ไม่รู้ต้นอะไร
และต้นโพ
ใต้ต้นโพ
เดี๋ยว
ต้นโพก็ได้
ต้นโพนมีกี่ต้น
ต้นโพก็ หลายต้นก็เลือกเอาก็แล้วกัน
มันมีหลายต้น โซนนี้
ก็เลือกเอาต้นไหน
โซนนี้ครับผมเอาแล้วแต่เถอะ
โอเค
ต้นโพต้นที่5แล้วกัน
โอเค
ใกล้ๆประตูใกล้ๆประตู
นับเอา
ใกล้ๆประตู
โอเคโอเค
นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ อ่าอันนี้ มัน
อันนี้ หน่อไม้ แล้วก็มันเทศ
มันเทศสาเดี๋ยว
สาธุอันนี้มันเทศนะครับสาธุนะครับตอนนี้เรามันเทศอยู่มันเทศ
มันเทศ อ่า
มันแทนพระมันคือมันเทศนะ
ยังไงนะ
มันแทนพระ
มันแทนพระรู้จักไหมครับมันแทนพระ
พระ
มันกันเทศอ่ะ
อ๋
มันเทศ
อมันแทนพระคือมันเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอมันเทศเราก็ต้อง
อืม
ฆ่ามดฆ่าหนูดีเพ่
ยกมือด้วยใช่ไหม โอเคแล้วอันนี้คือ
มันเลือดนก
มันเลือดนกมาเป็นหัวแบบนี้เลยเหรอ
เนี่ยเป็นหัว ถ้าหัวเล็กเป็น
อันนี้เราปลูกเองหรือว่ายังไง
กูเอง อันนี้2 ปีอันนี้ปีหนึ่ง
นะครับ
อันนี้ ครึ่งปี
อันนี้ครึ่งปี ครึ่งปีก็จะได้ประมาณนี้ ครับแต่ถ้าเกิด ปีนึงก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอเคนะครับ ใหญ่แล้วก็ถ้าเกิด2 ปี2 ปีขึ้นไปโอนหนักยกไม่ขึ้นครับ
ไม่ยกดีกว่า
ฆ่ามดฆ่าหนูดีเพ่
ไม่ยกดีกว่าครับ
โอเคผักนะครับผักฆ่ามด
มดตายหนู
ผัก
ฆ่าหนู
ตายดี
ฆ่ามดผักฆ่ามดฆ่าหนูเป็นยังไง
เอ้าพี่
<laughs>
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็นยาอะไรครับ
เป็นยาฆ่ามดฆ่าแมงสาบครับ
อ๋อ
ไปใส่ยาพิษให้เมียไม่ได้นะ
เฮ้ย
ไม่ได้จะไปเมียกิน
ครับที่บ้านมดเยอะ
ครับเนี่ยมดเยอะเนี่ยตัวนี้ใช้ดี
อ๋อ แล้วครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่
ก็ถ้าคนขายเขาจะบอกว่าใช้ดีนะต้องถามคนซื้อ
อ๋อ
คนใช้ <laughs> ว่าดีไหมครับ
ครับดีครับดี
ดีนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหน
แหม
ประตู
ประตูทางเข้า
ทางเข้าประตู2เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะเป็นอันนี้ประตู1เหรอครับ
อันนี้ประตูหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ประตูโบสถ์อันนู้นประตูเมนมีสอง
นะ
อ๋อ
ประตู
พี่จะไปประตูโบสถ์หรือประตูเมน
ตอนนี้ยังอยากไปประตูสวรรค์มากกว่า
ประตูเมนก็ เยอะนะไปดูของอะแปลกๆอ่ะ
<laughs> อ๋อก็คืออันนี้ประตู1
โอเค
อันนี้ประตูหนึ่งโบสถ์
ประตู1อยากเข้าโบสถ์
แล้วนู่นเมน
ถ้าประตูสองจะเข้าเมน
มองแล้วไปเห็นเมน
<laughs> ให้เลือกเข้าใช่ไหม
เลือกเข้า
<laughs>
เวลามาเกิดคนหาไม่เจอบอกอยู่ประตูไหน
อ่า
จะได้บอกเขาแล้วเขาจะได้รู้ว่าอันนี้ประตูโบสถ์นะอันนี้ประตูเมน
ประตูโบสถ์ อ่า
เออโอเค
โอเค
ครับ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 โชคดีครับพี่
ครับ
ตัวนี้จะเป็น เนื้
อันนี้เป็นเนื้อสด
อจากวัวอเมริกันบรามันนะครับ
ใช่เปล่า
ว่าไป
จ้าเป็นเนื้อวัวสด
เนื้อสดเลย
จ้าจุก็ได้ค่ะ
ก็คือมีเนื้ออย่างเดียว
ค่ะ
ร้านนี้จะขายเนื้อ
แต่เนื้อวัวค่ะ
นะครับ
จะมาอยู่มุมนี้ ทุกวันอาทิตย์จ้ะ
ทุกวันอาทิตย์
จ้า
เออ มีร้านเนื้อกี่ร้านครับที่นี่นะ
มีเยอะ
ถ้าพูดก็มีร้านชั้นร้านเดียวมาที่นี่เลย
ไม่ใช่เขามีเยอะ
อะไร เยอะมาขายทุกอาทิตย์เนาะอันนี้ล็อกประจำเนาะ
แล้วปกติประจำอยู่ที่ไหนครับ
ล็อก
รับประจำอยู่นี่ทุกวันทุกอาทิตย์ค่ะ
อ๋อก็คือขายเฉพาะวันอาทิตย์ที่นี่
ทุกอาทิตย์
จ้า
ที่เดียวอ๋อ นึกว่ามีแบบ
วันก็จะไปขายอยู่นู่นอยู่ตลาด ไอ้ อะไรนะที่เราขายอ่ะ รัตนากรเออ
อืม
สหพัฒน์รัตนากรเครือสหพัฒน์
เพื่อสหพัฒน์
จ้ะแต่ว่าตลาดตอนนั้นเขาจะเปิดทุกวัน
ครับ
เปิดบ่ายโมงถึง 3 ทุ่มจ้าแต่ตรงเนี้ยจะมีวันเดียวทุกอาทิตย์
ก็คือทุกวันอาทิตย์เราจะมาที่นี่แผงประจำของเราอยู่ตรงนี้
จ้า จ้าเดี๋ยวเย็นนี้เราก็ไปลงที่นู่น
ส่วนที่ตลาดที่ในเกลือ
รัตนากรน่ะ
ก็คือมันเป็นแผงประจำเราไหม
จ้าเป็นแผงประจำของเราค่ะจะขายมีทุกวัน
ประจำเหมือนกัน โอเค ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
เสือหลงตลาดนะครับ
จ้าได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เนื้อสดๆเนื้อ ชอบกินเนื้อใช่ไหมซอยจุเลย
ซอยจุ ผมอยากกินซอยจุเหมือนพี่อีทน่ะ ซัดตรงนี้เลย
ได้เลย
เครื่องในหมูไหมคะ
โอเคครับ
จ้า
จะดูเขาซื้อก่อนไหม
เจ๊ไปทำเมนูอะไรครับ
เอาไปทำอะไร
ฮะ
เอาไปทำเมนูอะไรครับ
เอาไปทำอะไรทานครับ
ทำเป็นเนื้อแดดเดียว
อ๋อเนื้อแดดเดียว
นี่ไอเดียดีกินได้หลายวัน ถ้ากินเป็นซอยจุนี่กินได้รอบเดียว
ซอยจุนี่ต้องซื้อแล้วรีบซอยเลยใช่ไหม
เจ๊เขาไอเดีย
สำหรับแม่ค้านี่มาถึงเนี่ยทำน้ำจิ้มจิ้มได้เลยนะคะ
เพราะว่ามันสด
ใหม่สดทุกวันค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
อันนี้130ค่ะเจ๊
สแกนนะครับ
สแกน โอเคอ่ะไปเดี๋ยวเราไปก่อนเราไม่กวน
โอเค โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
จ้า
มะขามแช่
มะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่ม
อ๋อตกลงมะขามเอามาจากบ้าน
ใช่ค่ะมาจากบ้าน
ก็คือที่บ้านปลูกไว้กี่ไร่อ่ะ อ๋อก็คือรับ
ก่อนได้นะจ๊ะ
อ่ะครับมะขามครับอร่อยเลย
ชิมได้นะคะพี่
โอเค อย่าลืมนะครับมะขามแช่อิ่มร้านคุณอะไรนะครับ
ครับ
ส่วนน้ำไผ่ค่ะ
สวนน้ำไผ่
สวนน้ำไผ่
ที่ตลาดนัดหนองค้อทุกวันอาทิตย์ที่นี่เลยนะครับฝากด้วยนะครับแก้วมังกรไม่มาหรอกมันยังไม่ทำน้ำบัตรเลย
ใช่ครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น
แซลมอน ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
ขนมเปียกปูนขนม
อันนี้ขนมชั้น ไม่ใช่ขนมเธอใช่ไหม
ใช่จริงๆไม่ได้มีแค่นี้
ก็ แค่นี้
พี่เขาเอามาเยอะกว่านี้
มีเยอะใช่ไหม
และก็ขายจะหมดแล้ว
อ๋อครับ
รอพี่เป็นลูกค้าคนสุดท้ายที่จะเหมาตรงนี้ไปให้หมดโอเคไหมพี่
อ๋อ โอ้โห ถ้าเหมานี่ก็คงไม่ไหวอ่ะ
ต้องหลอกแกเดี๋ยวแกจะฮึกเหิมเหมาไปเลย
อืม อืมอืม ขอยืมตังค์ก่อน
<laughs> โอเคเขาจะขายหมดแล้วอันนี้เอามาเยอะไหมครับพี่
เอามาแค่นี้ครับพี่
เอามา
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย20
เอาเหรอ คนหาเลยมาผม
อืมใช่ใช่
ใช่ผม
YouTube ครับ YouTube เสือหลงตลาดครับ
ช่อง
เราชอบในการที่ว่า
เราทำ
เราก็เลยหลง
เออ
เสน่ห์ของเขาใช่ครับเราก็หลงเสน่ห์ใช่ครับ
เออ เสือหลงตลาด
บางทีก็หลงซอยก็มีครับหลง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวติดตามให้
โอ้
โอเค
ย
ขอบคุณครับ
ช่องโนเนมเป็นงี้แหละมันก็ค้นหาไม่ค่อยเจอ
เขายังไม่ติดตามเราไงเขาไม่รู้
ก่อนจะดังเขาก็โดเนมมาก่อน
อ่าฮะ อ๋ออันนี้
ใช่ครับ ก่อนจะดังก็ต้องเอ้ยผมลืมว่าผมซ่อนตังไว้
เออ
ขนมครับขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
จะหมดแล้วเอามา
<laughs>
500ห่อ
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
เออ
อร่อยนะครับขอบคุณครับ
โอเคบาร์บีคิว
กินหมูสะเต๊ะ นี่ไงครับ กรรมวิธีกรรมวิธี
พอเนี่ย จะว่าสามโลกใช่เปล่า
อร่อยสุดในสามโลก
โลกเดียวพอนะ
อันนี้ชุดละ50 บาท
ใช่มี11ไม้ไม้ละ5 บาท
อย่าดังมากนะดังมากเดี๋ยวย่างไม่ทัน
โอ้โหไม่แน่นะต่อไปอาจจะปัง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 เลย
โอ้ยขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับ
ขอชุดนึงแล้วกันเนาะเป็นข้าว
ข้าว
ผัดเนาะ
คือพี่กินข้าวยัง ผมว่าพี่ซื้อข้าวไปกินเถอะ
ยังไม่ได้กินครับแต่นี่ก็น่าจะเยอะละมีทั้งปลาร้าด้วย
ครับนี่เลยครับกดติดตามได้เลยครับปุ่มสีดำครับผม
อ๋อ
ติงนิ่ง นี่หนึ่ง FC
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ครับผมแต่ผมชอบสีสัน พวกร้านอาหารสดนะเพราะว่า
เพราะ
มันเป็นของกินนะคือมัน
เขามี ก็คือหลากหลาย
ใช่มันหลากหลาย
ราคาก็
ราคาก็ได้อยู่
ไม่แพงไม่แพง
เนี่ยก็คือแล้ววันนี้จะไปไหนต่อ
เพราะวันนี้มาดึกค่ะมาตั้งแต่ตี 2
โอ
อ่าฮะ
้
ทำที่นี่สดทุกอย่างหม้อข้าวของ
อ๋อ
ก็คือเราทำที่นี่เลย
อืม
ใช่หม้อหุงข้าวนี่มาทำเอง
อืม
คือร้านของมาแล้วแช่น้ำแข็งมาผัดนี่
คืออาหารมุสลิมนะจะหากินยากนะครับ
จ้ะ
จะหากินยาก ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็น ปูนะ
อันนี้ปูอัดเป็นสลัด
นะ
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดปู
สลัดโร ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูข้าวปลาหมึก
อันนี้เป็นเกี่ยวกับกุ้งเกี่ยวกับไข่
อันนี้ก็ผัด กะเพรากุ้งไข่ดาวเนาะ
อืม
ข้าวผัดกะปิ
อ่าฮะ
ก็มีข้าวคลุกกะปิด้วย
แล้วท้ายที่สุดก็คือน้ำ
น้ำถ้ากินข้าวต้องกินน้ำด้วย
โอเคเป็นอาหารฮาลาลนะครับน้องรอฟิกรอฟิก
บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายกันบ๊ายบายยังบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกล้อง
ครับผม
วันนี้มาซื้ออะไรครับ
ซื้ออะไร
วันนี้มาซื้ออะไรแล้วคนรอซื้ออะไร
โอ้ เออ
เขินเลยเขินเลยเห็นอยู่บ้านไม่เห็นนั่นเลยเล่น
ไมโครไมโคร เออ เออ
บ๊ายบายยังอุ้ย
อยู่บ้านทำไมซ่าจังเลย เออ
พอมาตลาดเงียบเลยเนาะ
เอออยู่ เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
อะไรเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไม่เขาถามว่าพี่เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยว
ผมไม่เปรี้ยวผมไม่เปรี้ยว
เออ อยากโลนใช่ไหม
ไม่ โอ้วันนี้ขายเป็นไงบ้างครับ
ร้าน ขายหมดแล้ว
ดีเนาะดีเนาะ
ดีครับ
ขายดี
คนเยอะเนาะวันนี้เนาะ
คนเยอะพี่แล้วของเราของสวนเนาะของสด
ได้ค่าตลาดแล้ว
ก็คือส่วนของเราเลย
ใช่แล้วกำโตด้วยสวย
ครับ
อะไรนะ
มาตอนของเยอะอลังการนะตอนเช้าอ่ะ
ไม่ขาย ไม่เอาถ่ายตอนที่แบบประสบความสำเร็จดีกว่า
โอ้ยังไงได้
หรือก็คือขายหมดแล้วขายดี
ตอนเช้าเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมแล้วตอนนี้คือ
ใช่
หมดเนี่ยเหลือแค่นี้จริงๆไม่มีจกตาเลยข้างล่างก็ไม่มี
โอเคครับ
อันนี้ร้านเจ้าพ่อกำแพงเพชร
อันนี้ร้านกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
กล้วยไข่อร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อย
<laughs> ไปไหนแล้ววันนี้มาไหม
มา
วันนี้มาไหมอ๋อโน่นไงโน่นนั่งอยู่โน่นไง
มา เออ
โปรโมทร้านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ไม่จะขายหมดแล้วเนี่ย
สบายดีเหลืออย่าง
สบายเดียว
ก็เหลือบางแค่นี้แผนงนี้
เหลืออย่างอะไรอร่อยขออร่อยอีกทีนึง
ฟักทองเผือกมันกล้วยอร่อยอร่อยทั้งนี้เลยค่ะ แวะแวะแวะเลยค่ะ
<laughs>